สวัสดีค่ะนักเรียนป .3 วันนี้เราอยู่กันในเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงิน ในคณิตศาสตร์เล่ม 2 หน้าที่ 163 นะคะ วันนี้จะเป็นการบวกการลบโจทย์ปัญหา ทำเหมือนเดิมเลย แต่ว่า เขามีโจทย์ปัญหามาให้เนาะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทำนักเรียนต้องอ่านโจทย์ แล้วคิดดูว่าข้อไหนเอามาบวก ข้อไหนเอามาลบนะคะ วันนี้เรียนแค่2เรื่องคือการบวกกับการลบเนาะดูข้อที่1เลย ใบบัวซื้อสมุด 35 บาท 75 สตางค์ ซื้อปากกา 18 บาท 75 สตางค์ ใบบัวซื้อสมุดและปากกาเท่าไหร่ โจทย์ถามใบบัวซื้อสมุดและปากกาเท่าไหร่ โจทย์บอกใบบัวซื้อสมุด 35 บาท 75 สตางค์ ซื้อปากกา 18 บาท 75 สตางค์ เขาถามว่าซื้อสมุดและปากกาเท่าไหร่ แสดงว่าเขาถามหาราคาทั้งหมดถูกไหมคะ นักเรียนก็ต้องเอาราคาสมุดมาบวกกับราคาอะไรเอ่ย ราคาปากกา อย่างแรกเขียนหน่วยก่อนเลยค่ะ บาท บรรทัดแรกนะ เขียนบาท เว้นวรรคแล้วก็เขียนสตางค์ จากนั้นบรรทัดที่2นักเรียนเขียนว่าอะไรเอ่ย สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ถูกไหม อันแรกเลยใบบัว ถ้าใครไม่พอก็ขีดเส้นแล้วเขียนเพิ่มข้างหน้าได้เลยนะคะ ใบบัวสมมติครูเขียนตรงนี้ ใบบัว ซื้อ สมุด 35 บาท 75 สตางค์ เพราะฉะนั้นตรงคำว่าบาทนักเรียนก็ต้องใส่35 ถูกไหมคะ ส่วนหน่วยสตางค์นักเรียนก็ใส่ไป 75 สตางค์ ข้อนี้เอามาบวกใส่เครื่องหมายบวก อย่าลืมใส่เครื่องหมายนะคะ หลายๆคนชอบลืมใส่เครื่องหมายว่าเอามาบวกหรือเอามาลบกัน ต่อมาเขียนต่อค่ะ ซื้อปากกา ซื้อปากกา 18 บาท 75 สตางค์ ขีดเส้น 1 เส้นค่ะ จากนั้นเขียนด้วยว่า 1 บาทเท่ากับ 100 สตางค์ บวกเลขนะคะ 5 บวก 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวกอีก 7 เป็น 15 ต่อมาเอา 35 กับ 18 มาบวกกันค่ะ 5 บวก 8 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 1 บวก 3 เป็น 4 4 บวกอีก 1 เป็น 5 นักเรียนก็เขียนไปเลยค่ะ ใบบัวซื้อสมุดและปากกาเท่าไหร่ในบรรทัดที่ 3 ใบบัว ซื้อสมุด และ ปากกา คราวนี้เรามาดูตรงหน่วยสตางค์ หน่วยสตางค์ตรงนี้เป็น150 150เกิน100ไหม เกินถูกไหมคะ ถ้าเกินนักเรียนดูซิว่าหลักร้อยของ150เนี่ยเขาเป็นเลขอะไร อันนี้หน่วย 10 ร้อย หลักร้อยเป็นเลข1แสดงว่าเราต้องลบออก100แล้วบวกเข้าไป1ลบเลข150ลบ100เหลือ50 53บวก1เป็น54ตรงนี้ใส่คำว่าหรือ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยค่ะ ตอบเลยว่า ใบบัวซื้อสมุดและปากกา54บาท50สตางค์เสร็จแล้ว1ข้อนะคะ เหมือนเดิมคล้ายๆเมื่อวานเลยง่ายๆ แต่ว่าเราเพิ่มโจทย์ปัญหาเข้าไปมาดูข้อที่2แม่มีเงิน 2,850 บาท 50 สตางค์ซื้อพัดลม 1,900 บาท 1,945 บาท 75 สตางค์แม่เหลือเงินเท่าไหร่เขาถามว่าแม่เหลือเงินเท่าไหร่ ตอนแรกมีเงิน 2,850 บาท 50 สตางค์จากนั้นเอาเงินไปซื้อพัดลม 1,945 บาท 75 สตางค์เขาถามว่าแม่เหลือเงินเท่าไหร่ ข้อนี้ต้องเอาไปลบ ถูกไหมเอาไปลบ เขียนเหมือนเดิมค่ะ หน่วยบาท หน่วยสตางค์1บาทเท่ากับ100สตางค์บรรทัดแรกเขียนก่อนเลยค่ะ แม่มีเงิน 2,850 บาท 50 สตางค์ข้อนี้เอามาลบกันใส่เครื่องหมายลบ ซื้อพัดลม 1,945 บาท 75 สตางค์เขาถามว่าอะไรคะ แม่เหลือเงิน แม่เหลือเงินมาดูฝั่งสตางค์ของเรา ฝั่งสตางค์ของเรานะคะ ครูขอเปลี่ยนนิดนึง อันนี้5อันนี้50ครูขอเปลี่ยนเป็นสีส้ม ฝั่งสตางค์เราเอา50ลบ75ถูกไหม ลบได้ไหมคะ ไม่ได้50ลบ75ไม่ได้ เพราะ50เขาน้อยกว่า เนาะ เลขที่น้อยลบเลขมากไม่ได้นะคะ50ลบ75ไม่ได้ เพราะฉะนั้น50ต้องไปยืม 2,850 ยืมมา1จาก 2,850 เลยเหลือ 2,840 9 50ของเรายืมมาก็บวกเข้าไป100 50บวก100กลายเป็น150โอเคนะคราวนี้150ลบ75ได้แล้วค่ะ0ลบ5ไม่ได้0ยืม5จาก5ตัวนี้เหลือ4จาก0เป็น10 10ลบ5ได้5ต่อมาเอา4ลบ7ไม่ได้ค่ะ4ยืม1เหลือ0จาก4เป็น14 14ลบ7ได้7ต่อมาลบฝั่งบาท 2,849 ลบ 1,945 ค่ะ9ลบ5ได้4 4ลบ4ได้0 8ลบ9ไม่ได้ยืม2เหลือ1จาก8เป็น18 18ลบ9ได้9 1ลบ1ได้0ข้อนี้เราก็เลยได้คำตอบว่าแม่เหลือเงิน904บาท75สตางค์เพราะ75สตางค์เนี่ยมันไม่เกิน100สตางค์ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องลบ100ออกเนาะถ้าไม่เกิน100ก็ตอบได้เลยนะคะโอเคต่อมาดูข้อที่3ต้นกล้ามีเงิน572บาท75สตางค์ขุนมีเงิน612บาท25สตางค์ต้นกล้ามีเงินน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ข้อนี้เขาเปรียบเทียบถูกไหมคะเอามาเปรียบเทียบใครมีเงินน้อยกว่าใครมีเงินมากกว่าถ้าเป็นการเปรียบเทียบแบบนี้ก็เอามาลบถูกไหมเอามาลบเขียนเหมือนเดิมค่ะหน่วยบาทหน่วยสตางค์เราต้องเอา572บาท75สตางค์ลบกับ612บาท25สตางค์คราวนี้เวลาที่เราเอามาลบกันนักเรียนต้องเอาตัวมากตั้งถูกไหมคะ572บาท75สตางค์กับ612บาท25สตางค์อันไหนมากกว่านักเรียนต้องเอาเป็นตัวตั้งตัวที่มากกว่าก็คือ612บาท25สตางค์เพราะฉะนั้นบรรทัดแรกนักเรียนต้องเขียนว่าขุนมีเงิน612บาท25สตางค์แบบนี้นะคะเขียนด้วย1บาทเท่ากับ100สตางค์เอาเลขมากตั้งนะคะถ้าเป็นการลบเนาะถ้าเป็นการบวกเอาเลขอะไรขึ้นก่อนก็ได้นะคะต่อมาเขียนว่าต้นกล้ามีเงิน572บาท75สตางค์ลบกันโจทย์ถามว่าต้นกล้ามีเงินน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ก็เขียนเลยค่ะต้นกล้ามีเงิน น้อย กว่า ขุน ลบเลขค่ะ 25 ลบ 75 ได้ไหมคะ ไม่ได้ ถูกไหมเพราะ 25 เขาน้อยกว่า 75 ลบกันไม่ได้ 25 เลยต้องไปยืม 612 จาก 612 เหลือ 611 จาก 25 บวกเข้าไป 100 ค่ะ ก็เป็น 125 เอา 125 ลบ 75 ค่ะ 5 ลบ 5 ได้ 0 2 ลบ 7 ไม่ได้ 2 ยืม 1 เหลือ 0 จาก 2 กลายเป็น 12 12 ลบ 7 ได้ 5 ต่อมา 611 ลบ 572 ค่ะ 1 ลบ 2 ไม่ได้ 1 ยืม 1 เหลือ 0 จาก 1 จึงกลายเป็น 11 11 ลบ 2 ได้ 9 0 ลบ 7 ไม่ได้ 0 ยืม 6 เหลือ 5 จาก 0 ตรงนี้กลายเป็น 10 10 ลบ 7 ได้ 3 5 ลบ 5 ได้ 0 ข้อนี้ เลยตอบว่า ต้นกล้ามีเงินน้อยกว่าขุน 39 บาท นี่หน่วยเป็นบาทถูกไหมคะ นักเรียนก็ใส่ไป 39 บาท อันนี้ 50 หน่วยเป็นอะไรคะ สตางค์ 50 สตางค์ จบนะคะสำหรับข้อนี้ ต่อมาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ ข้อสุดท้ายคือข้อที่ 5 กระโปรงราคา 345 บาท 75 สตางค์ เสื้อราคา 399 บาท เสื้อราคามากกว่ากระโปรงเท่าไหร่ ข้อนี้ก็เอามา ลบเนาะ เอามาลบนะคะ ข้อนี้เอามาลบ คราวนี้เวลาหนูเอามาลบเนี่ย นักเรียนต้องดูว่าตัวไหนเป็นตัวมาก เราถึงจะเอาเป็นตัวตั้งได้ อย่างแรกเขียนหน่วยก่อนค่ะบาท แล้วก็สตางค์ เขียนหน่วยก่อนเสมอนะคะ 1 บาทเท่ากับ 100 สตางค์ กระโปรงราคา 345 บาท 75 สตางค์ เสื้อราคา 399 บาท อะไรราคามากกว่าต้องเป็นตัวตั้ง 345 กับ 399 อะไรมากกว่า 399 มากกว่าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นบรรทัดแรกนักเรียนก็เขียนเลยเสื้อ ราคา 399 บาท มีหน่วยสตางค์ไหม ไม่มีก็ใส่ 0 ไม่มีใส่ 0 นะคะ ต่อมาบรรทัดที่ 2 กระโปรงราคา 345 บาท 75 สตางค์ ลบกัน ขีดเส้น โจทย์ถามเสื้อ ราคามากกว่า กระโปรง คราวนี้ลบกันค่ะ หน่วยสตางค์ก่อน 0 ลบ 75 ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะ 0 เขาน้อยกว่า 75 ถูกไหม เพราะฉะนั้น 75 เพราะฉะนั้น 0 ตัวนี้ต้องไปยืม 399 0 ยืม 399 เหลือ 398 0 ยืมมาก็บวกเข้าไป 100 ค่ะ 100 บวก 0 ได้ 100 ด้านสตางค์จะกลายเป็น 100 ลบ 75 ลบเลขนะคะ 0 ลบ 5 ไม่ได้ ก็เลยยืม 0 ตัวข้างหน้า 0 ตัวข้างหน้าเขาไม่มีให้ยืม เขาก็ต้องไปยืม 1 0 ยืม 1 เหลือ 0 จาก 0 ตัวนี้กลายเป็น 10 ต่อมา 0 ตัวสุดท้ายยืม 10 เหลือ 9 จาก 0 กลายเป็น 10 10 ลบ 5 ได้ 5 9 ลบ 7 ได้ 2 ต่อมาเราเอา 398 ลบ 345 ค่ะ 8 ลบ 5 ได้ 3 9 ลบ 4 ได้ 5 เสร็จแล้วข้อนี้เราก็ตอบ เสื้อราคามากกว่ากระโปรง 53 หน่วยเป็นบาท 25 หน่วยเป็นสตางค์ จบแล้วค่ะ วันนี้ทำ3หน้านะคะ เป็นโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ ตั้งแต่หน้า 163 164 แล้วก็หน้าสุดท้ายคือ 165 ค่ะ ขอบคุณค่ะ